ความยากจนไม่มีอยู่ในหมู่คนขยัน คือคำกล่าวที่สามารถเป็นแรงผลักดัน ให้คนไม่ย่อท้อต่อความเหนื่อยล้าได้อย่างชัดเจน หากเราเริ่มต้นด้วยความเกลียดคร้าน ชีวิตก็เสมือนเริ่มต้นด้วยความล้มเหลว เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนกาฬสินธุ์ถิ่นนักสู้ สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดี เพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์ บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย คุณผู้ชมครับ ชีวิตของคุณลุงสุทัศน์ก็เปรียบเสมือนนักสู้ม.3 คนหนึ่งนะครับที่ดันด้นดิ้นรนไปทำงานในเมืองหลวงเมืองกรุงตามที่ใจได้หวังไว้ แต่สุดท้ายความฝันก็ได้ พังทลายลงนะครับ จนต้องกลับมายังบ้านเกิด และผืนดินที่เขาได้รับสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนี้เองครับ ที่ได้มาพลิกฟื้นชีวิตของเขา และจากดินที่ดีก็ได้สร้างชีวิตใหม่ให้กับเขาจนประสบความสำเร็จกับการทำนาข้าว กับการเป็นอาชีพเกษตรกรอย่างเต็มตัว และเต็มความภาคภูมิด้วยแนวทางเกษตรดินดี ความอุดมสมบูรณ์ของทุ่งนาลุ่มน้ำเปล่าผืนนี้ เริ่มปรับสภาพเข้าสู่ระบบระเบียบของธรรมชาติ เมื่อสุทัศน์เลือกเดินตามรูปแบบเกษตรดินดี เพียงแค่ทำให้ดินได้ดูแลตัวของมันเอง กระทั่งระบบนิเวศอันอุดมสมบูรณ์ กลับมาเยือนครอบครัวสุทัศน์คนนี้อีกครั้ง เห็นได้จากดินที่ปรับสภาพเป็นดินร่วนอุ้มน้ำจนสามารถอุ้มชีวิตของสัตว์นานาชนิด โดยสิ่งยืนยันได้แน่ชัดถึงสภาพของดิน นั่นก็คือการให้กำเนิดไส้เดือนจำนวนมาก
ตอนนั้นเอามาใช้ก็คิดอยู่ในใจอยู่ว่า มันจะงามไหมเนาะหรือจะ ลองดูก่อน 50-50% คิดว่า ก็ลองดูผสมเคมี ตามที่อาจารย์บอกว่า10 กิโลกรัมต่อเคมีหนึ่งกระสอบของทอดนะครับ5 ต่อ 1ก็เลยใช้ลองดู ตอนแรกมาใช้ยังไม่ลองพื้นนะ ใช้กับข้าวมะลิตอนแรกมะลิลองดูก่อนข้าวเหนียวยังไม่ใช้ เลยใส่มะลิลองดู ลองข้าวเจ้าก่อน ก็ ดินมันดีนะเดินไปตอนแรกก็แข็งเพราะหว่านปุ๋ยหว่านทอดนี่แหละ หว่านใหม่ๆดินมันแข็ง พอเราไปส่งรวง ข้าวตั้งท้อง สิ้นกันยา เราไปหว่าน นามันล่มลงขนาดนี้ น้ำเคยแน่นๆนะล่มลงขนาดนี้ กับแฟน เป็นคนเทใส่กระป๋องให้ผมลงไปหว่านแฟนจะอยู่คูนารอบๆคูนาไม่ยอมขึ้นมาจากคันนาผมอยู่ในไร่นา ก็หว่านไปเรื่อยๆพอมันเป็นรวงมา รถเกี่ยวข้าวเขาไปเกี่ยวดูเขาไปเห็นรวงแล้วก็ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน เพิ่งเจอนี่พ่อบานทำข้าวได้สวยเม็ดสวยน้ำหนักดีด้วย ข้าวไม่เคยได้เยอะ พวกพี่น้องที่ไปช่วยไปดูตอนสมัยนั้นก็จะเกี่ยวข้าวเขาจะไปดูไปชุมนุมกัน กินอาหารตามภาษาบ้านนอกเราไปดูไปชมกันว่างั้นไปดูว่านาใครสวยเขาเห็นตั้งแต่มันถอกรวงแล้ว ว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ถึงถอกพร้อมกันขึ้นมาพร้อมกัน ถอกขึ้นมาทีเดียวเสมอเลยนะไม่มีสูงต่ำนะ มันจะขึ้นมาทีเดียวแล้วก็รวงมันจะลงไปสุดแต่ไม่ล้มเวลาเกี่ยวไม่มีข้าวล้มแม้แต่ต้นเดียว ก็รับประกันแข็งเคยใช้มา ใช้เป็นปีที่4แล้วครับที่ใช้มาครับต่อเนื่องมา จนอาจารย์ที่แจ้งมาในถุงใหม่เปลี่ยนถุงแล้วนะเปลี่ยนถุงทอดแล้วนะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้แจ้งมาเป็นซองสีน้ำตาลอย่างนี้ อาจารย์แจ้งมาและติดตามข่าวมาตลอด พบหลายอย่างครับ เป็นแมลงมุมเป็น เขียดเป็นกบเป็นตะเต่าแมงจีซอน แล้วก็ พวก บึ้งพวกตัวบึ้งตัวแมลงมุม หลายอย่างครับ
ข้าวรุ่นต่อมาเริ่มผลิต้นบนผืนนาของสุทัศน์อีกครั้ง นี่เป็นสัญญาณที่ทำให้รู้ว่าฤดูการทำนากำลังจะกลับมาหลังฤดูแล้งอันยาวนานผ่านไป แต่ข้าวเปลือกในช้างยังเพียงพอต่อการเลี้ยงชีวิตของครอบครัวสุทัศน์ไปได้อีกกว่าครึ่งปี ในผืนนาของสุทัศน์ต้นกกของครอบครัวถูกปลูกไว้ตามลุ่มน้ำ ประโยชน์ของพวกมันคือการนำไปกรีดเป็นเส้นผึ่งแดดก่อนจะกลายเป็นวัตถุดิบใช้ทำเครื่องจักสานเพื่อส่งขายให้กับตลาด ซึ่งนี่ถือได้ว่าเป็นการหารายได้เสริมในช่วงที่พวกเขารอปักดำต้นกล้าที่กำลังเติบโต และวิถีชีวิตในลักษณะนี้เองทำให้ค่านิยมคนอีสานพลัดถิ่นเริ่มกลับมาให้ความสนใจกับผืนแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเอง เพราะพวกเขาสามารถดำรงชีวิตหาเช้ากินค่ำสร้างรายได้เป็นเงินก้อนไม่ต่างจากการเดินทางไปทำงานรับจ้างในถิ่นเมือง เป็ดไล่ทุ่งของสุทัศน์เติบโตไปพร้อมกับการทำนา เวลาเดียวกันการใช้ชีวิตหาเช้ากินค่ำด้วยวิถีชาวอีสานก็เกิดขึ้นไม่เว้นวัน ซึ่งการออกหาปลาตามห้วยหนองคลองบึงก็เป็นวิถีชีวิตที่ทำให้ครอบครัวของสุทัศน์ประหยัดค่าอาหารไปได้ เพราะข้าวในฉาง ปลาในน้ำ พืชในสวน กำลังเลี้ยงชีวิตครอบครัวนี้ตามรูปแบบเกษตรดินดี เขามองว่าตราบใดที่ทุกคนยังมีผืนดินและความขยันในจิตใจ ไม่ว่าในชีวิตจะต้องเจออุปสรรครุนแรงขนาดไหน บอบช้ำมามากเท่าไหร่ เขาเชื่อว่าผืนดินอันอุดมสมบูรณ์จากรูปแบบเกษตรดินดี จะสามารถพลิกชีวิตคนคนหนึ่งได้ หากพวกเขาไม่มองข้ามความสำคัญของผืนดินถิ่นกำเนิด
ก่อน กู้หนี้ยืมสิน ทั้งนอก ทั้งในระบบ ไปกู้ยืมเพื่อให้บุตรชายได้เรียนจบ ผมไปกู้จนกว่าว่าจะได้ขายแปลงนายกให้คนอื่นไป ให้เจ้าหนี้เจ้าอะไรไปอย่างนี้ เพราะตอนแต่ก่อนมันต้องทำสัญญากู้ยืมกัน สัญญาเช่าซื้ออย่างนี้ ต้องมีใบนาใบอะไรไปค้ำใช่ไหมครับ ผมก็ได้คิดถึงตรงนี้เลยผมแน่นอนหมด ทั้งนาทั้งไร่ทั้งอะไร ผมเชื่อเนี่ย พอดีได้ขายข้าวประทวน ผมก็ได้เช่ง จ่ายหนี้ จ่ายสินทั้งหมด ก็ถือว่าฐานะภายในครอบครัวก็ ดีขึ้นแล้วก็มีความสุข ในชีวิตที่ผมเคยสู้มา เคยลำบากมา แผ่นดินให้หลายๆอย่างครับคน นี่แหละผมอยากให้เพื่อนเกษตรกรที่เคยทำอาชีพเกษตร เราไปเลือกไม่ได้นะครับอาชีพ แต่เราขอให้เราขยันแล้วก็หมั่นเอาใจใส่ ดูแล รักษา ให้ผลผลิตมันเพิ่มทำยังไงได้ ลดต้นทุนของเรา เพิ่มผลผลิตเพื่อให้ผลผลิตออกมาในสิ่งดีๆ เราจะได้ราคาดีอย่างนี้ นี่ผมคิดไว้ตลอดจะให้ชวนเพื่อนเกษตรกรหรือพี่น้อง ถ้าใครอยากสนใจก็โทรมาหาผมได้ ถามความรู้ได้ผม ตอบให้ได้ เท่าที่ผมศึกษามา ครับดูแลดินขอให้ดินมันดีครับ ทำยังไงได้ให้ดินดี ดินเราต้องมีไส้เดือนให้มันร่วนมันซุยมันลม ไถง่ายเวลาเดินก็เดินง่าย แต่ก่อนครั้งแรกก่อนจะหว่านข้าวหรือเราไถขอให้ไถให้มันลึกนิดนึง ขอให้มันลึกนิดนึง ถ้าเป็นรถคูโบต้าทุกวันนี้ใช้ขอให้ใช้ฝานสาม ไถสองรอบ จะดีมาก แล้วก็รองพื้นถ้าเป็นมะลินะให้รองพื้นทอดสม15 5 ต่อ 1 ส่วน ครับ จะดีมากเลยครับ อยากจะบอกพี่น้องชาวเกษตรกร เราได้รู้ได้เรียนและศึกษามา ให้แสงส่องทางของเกษตรกรได้ดีขึ้น ใช้เถอะครับไม่ขาดทุนแน่น้ำหนักไม่ลดมีแต่เพิ่มครับน้ำหนัก ปริมาณก็เพิ่มครับ ทั้งคุณภาพด้วยครับ เชื่อแน่เพราะผมใช้มาผมทดลองมา กับตัวผมเอง
มาวันนี้บั้นปลายชีวิตของนักสู้ม.3 ผู้เลือกเดินทางไปตามหาฝันในเมืองกรุงตั้งแต่วัยหนุ่ม เขากลับมาเดินตามรอยวิถีเดิมของผู้เป็นพ่อ เพราะไม่ว่าฤดูแล้งจะยาวนานเพียงใด ฝนจะทิ้งช่วงนานเท่าไหร่ แต่ด้วยวิถีชีวิตการปรับสภาพความเป็นอยู่ให้เข้ากับธรรมชาติของคนแถบนี้ ได้แสดงให้เราได้รู้ว่า พวกเขาสามารถดำรงอยู่ได้กับการเปลี่ยนไปของธรรมชาติ ธานัท มูลทองสง รายงาน
แผ่นดินให้หลายหลายอย่างครับคน นี่แหละผมอยากให้เพื่อนเกษตรกรที่เคยทำอาชีพเกษตร เราไปเลือกไม่ได้นะครับอาชีพ แต่เราก็ให้เราขยันแล้วก็หมั่นเอาใจใส่ ดูแล รักษา ให้ผลผลิตมันเพิ่มทำยังไงได้ ลดต้นทุนของเรา เพิ่มผลผลิตเพื่อให้ผลผลิตออกมาในสิ่งดีๆ เราจะได้ราคาดี
ภาพวันนั้น ยังชัดเจน คิดถึงที่ไรน้ำตาก็ไหล เปลวไฟในวันนั้นยังลุกโชนอยู่ในใจ ก็เกิดเป็นแสงไฟส่องนำทางทุกคน ไฟล้างความทุกข์ทนให้หมดสิ้นจากแผ่นดิน ขอบคุณ ความยากจน ที่ทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมา จากเศษฟางเศษหญ้า กลายเป็นคบเพลิงเกษตรกร ไทย
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช
ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่2 สัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนไชแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช